สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำหมวกรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Kask ครับซึ่งนั่นก็คือ Kask NIRVANA นั่นเองนะครับ สำหรับ Kask NIRVANA เนี่ยนะครับก็ถูกออกแบบมาให้เป็นหมวกสำหรับ Road Aero หลายๆ คนสงสัยว่า Road Aero คืออะไรนะครับ Road Aero เนี่ยก็คือแบบว่าเราจะเอาไว้ใช้ลักษณะทางราบนะครับแล้วก็มีความเร็วสูงนะครับแต่ว่าไอ้หมวกที่อยู่ในตลาดทั่วๆไปนะครับ Kask บอกว่าไอ้หมวก Road Aero เนี่ยนะส่วนใหญ่ที่อยู่ในตลาดเนี่ยนะคือมันใส่มันร้อนไงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็เกิดเป็น solution ขึ้นมาซึ่งหมวกล่าสุดจาก Kask เนี่ยครับใช้เทคโนโลยีล่าสุดจาก Kask เลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Multipod นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นแผ่นรองที่ทำจาก สาม ดี Printing นะครับผมแล้วก็รูระบายอากาศที่ออกแบบมาเป็นอย่างดีนะครับข้างในเนี่ยนะถ้าเกิดว่าสังเกตเห็นดูเนี่ยนะมันจะเป็นแบบร่องระบายอากาศเนาะพอเวลาลมเข้ามาตรงนี้นะครับมันจะ channel ให้ลมเนี่ยออกมาทางด้านหลังตรงนี้ได้นะครับการออกแบบที่ชาญฉลาดมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครก็ตามที่เคยใช้ Kask Utopia อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็จะคงคุณลักษณะอย่างนั้นเหมือนกันทุกประการเลยนะครับที่ว่าสามารถระบายอากาศได้อย่างดีนะครับโดยในรุ่นนี้เนี่ยนะครับ Kask เคลมว่า Aero มากกว่าหมวกคู่แข่งนะครับในตลาดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ระบายอากาศได้ดีขึ้นกว่าเดิม สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองในส่วนของ structure เนี่ยนะครับของ Kask ตัวนี้นะครับออกแบบมาได้อย่างสวยงามนะครับผมมีช่องระบายอากาศตรงนี้นะครับเข้ามาตรงนี้นะครับมาดูในส่วนของสีสันกันบ้างนะครับ Kask NIRVANA ตัวนี้นะครับทำออกมาถึง ห้า สีด้วยกันนะครับโดยสีที่หนึ่งนะครับก็คือ White Matte นะครับอันนี้ก็เป็นสียอดนิยมอยู่แล้วนะใครๆก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับและสีที่สองนะครับก็คือ Black Matte นะครับผมสีที่สามนะครับอันนี้เรียกว่า Blueberry Fade นะครับผมและสีที่สี่นะครับก็คือ Cherry Burst นะครับและสีที่ห้าเนี่ยก็คือ Ultra Violet นะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าสีนะครับแต่ว่าที่ผมเอามาโชว์ตอนนี้เนี่ยบนโต๊ะเนี่ยมีอยู่แค่สามสีเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าอีกสองสีเนี่ยยังไม่เข้ามานะครับและในส่วนของไซส์กันบ้างนะครับโดยปกติเนี่ยนะ Kask เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามไซส์ใช่ไหมล่ะก็จะมีไซส์ S M และ L นะครับแต่สำหรับรุ่นนี้เนี่ยนะครับเหลือเพียงแค่สองไซส์เท่านั้นก็คือ M และ L เท่านั้นเองนะครับผมซึ่งสาเหตุที่เขาออกแบบมาอย่างเงี้ยนะเพราะว่าต้องการที่จะแบบว่าให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับเพื่อที่จะได้มีปิดหูเราได้นะครับพอเวลาเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยลักษณะก็คือมันจะปิดบริเวณด้านบนของหูเรานี่นะครับซึ่งเขาเว้นช่องไว้ให้พอดีที่เราเอาเอาแว่นเนี่ยเสียบเข้าไปในหูแล้วก็สามารถใส่ได้อย่างสบายนั่นเองนะครับเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราใส่ปิดหูเข้าไปแล้วตรงนี้นะแบบบังหูกันนิดนึงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับข้อดีของมันเนี่ยนะก็คือมีความ aero มากขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้แหละคือเคล็ดลับของเขาเลยที่ทำไมมันถึง aero มากกว่าเดิมถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเอาละครับสำหรับท่านใดก็ตามนะครับที่สนใจหมวก Kask NIRVANA เนี่ยสามารถติดต่อซื้อหากันได้ที่ alta ยี่สิบสี่ ดอท คอม นะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ